มีนา สุขเกษมนะครับมีนาเนี่ยเป็นชาวบ้าน เป็นมุสลิม นะครับ มีความเชี่ยวชาญเรื่องของนวด แผนโบราณ เป็นหมอพื้นบ้านผลิตยาพื้นบ้าน เชี่ยวชาญเรื่องของการนวด นะครับรักษาอาการ นะครับแล้วก็ฝีมือดีทีเดียว เมื่อวานเนี่ยไปโชว์ ผลงานที่ศาลากลางจังหวัดสงขลา มีการประชุมผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการ เมื่อวานมีนาก็นวดให้กับหัวหน้าส่วนราชการไปหลายคนนะครับที่เขามีอาการเจ็บปวดเขามีอาการไม่ค่อยสบายร่างกายเนี่ยนะครับมีนาก็ใช้เวลาสั้นๆในการนวดแก้อาการให้นะครับไปคุยกับมีนาสุขเกษมเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนตำบลทุ่งตำเสามีนาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยมีนา เป็นใครมาจากไหนนะทำเรื่องของการนวดแผนไทย ยาสมุนไพรมานานกี่ปีแล้วได้รับรางวัลอะไรมาบ้างแล้วประกาศนียบัตรอะไรบ้างแล้วแนะนำตัวเองหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมีนาสุขเกษมนะคะ อยู่บ้านเลขที่152หมู่6ตำบลทุ่งน้ำเสาอำเภอหาดใหญ่ค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ทวดนะคะเมื่อก่อนก็จะมีคนในท้องถิ่นนะคะที่มีอาการต่างๆนะคะอาทิเช่น แท้งท้องแล้ว แบบตายทั้งกลมนะคะเด็กไม่สามารถกลับหัวหรือปากมดลูกไม่เปิดนะคะ ตัวเองก็ มีปัญหาทางด้านนี้มา ตัวดิฉัน ท้องมา5 ครั้งนะคะแต่มีการแท้งไป2 ครั้งนะคะ พอท้องลูกคนที่3นะคะก็ได้รับการดูแลจากหมอตำแยนะคะ ก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะเรียนรู้ศาสตร์ทางด้านนี้นะคะเพื่อจะช่วยคนในครอบครัวก่อน แล้วต่อมา ก็ได้ตามหลังโต๊ะหมอนะคะเพื่อที่จะดูแลคนในชุมชนนะคะ พอดูแลมาสักระยะหนึ่งโต๊ะหมอก็เลยบอกว่า สามารถไปดูแลผู้ป่วยด้วยตัวเองได้แล้วนะไม่ต้องมารับท่านแล้วหลังจากนั้นก็ได้มีการเคาะมือจาก ทวดนะคะ เพื่อได้สืบทอดภูมิปัญญาทางด้านนี้นะคะแล้วก็ได้ดูแล คนในชุมชนแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงมาเป็นระยะเวลา20 ปีนะคะ
โอ้โห
ก็ได้เข้ามาเป็น
ครับ
20 ปีค่ะก็เลยได้เข้ามาต่อมาก็ทางรพสต.ได้เล็งเห็นถึงความเป็นจิตอาสาหรือสามารถช่วยเหลือคนในชุมชนได้บางส่วนนะคะก็เลยดึงเข้ามาเป็นอสม.ค่ะ มาเป็นอสม.ก็ได้เข้ามาประกวดอสม.ดีเด่นนะคะก็ได้เป็นอสม.ดีเด่นของโซนลีลาวดี2 ปีซ้อนพ.ศ. 2565 และ 2566 ค่ะในสาขาภูมิปัญญาท้องถิ่นด้านสุขภาพนะคะ และต่อมาจึงได้รับขึ้นทะเบียนเพื่อให้ไปจดตั้งทะเบียนเพื่อขึ้นทะเบียนเป็นหมอพื้นบ้านนะคะ
อืม
ค่ะก็
อืม
ต่อมาก็ได้อบรมหลายๆสหวิชาชีพด้วยกันนะคะอาทิเช่น
จนถึง
ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงนะคะก็จะ อบรมหลายสาขานะคะของ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสงขลา ของคณะศาสตร์มอ.คณะแพทยศาสตร์มอ.ค่ะแล้วก็ของสสจ.จังหวัดสงขลานะคะในการดูแลผู้ป่วยพึ่งพิงนะคะผู้ป่วยที่ กลับจากโรงพยาบาลหรือต้องทำกายภาพที่บ้านนะคะ ก็ต่อมาก็ได้ประกวด ทางรพสต.ก็ได้ส่งประกวดด้าน CG ผู้ดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะก็ได้เป็นตัวแทนของอำเภอหาดใหญ่แล้วก็ได้เป็นที่3ของจังหวัดสงขลานะคะได้ดูแลผู้ป่วย ติดเตียงร่วมด้วยนะคะ
ครับผมนะครับ
ค่ะ
ท่าน ครับท่านผู้ฟังครับวันนี้เนี่ยนะครับมีนา เข้ามาเป็นทีม เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ ท่องเที่ยวชุมชน ตำบลทุ่งตำเสานะครับมีนาเนี่ย มี ฝีมือเรื่องของการทำกับข้าวนะครับก็สามารถทำกับข้าวได้แล้วก็มี จิตอาสา ที่จะช่วย ในทุกๆเรื่องนะครับมีความเสียสละ ที่พร้อมจะช่วยทำงานกลุ่มช่วยจำงานพื้นที่เนี่ย2 เดือนที่ผ่านมาของ การขับเคลื่อนท่องเที่ยวชุมชนตำบลทุ่งตำเสา ที่พี่วิชาญ ลงไปช่วยเนี่ยนะครับมีนามีความคิดเห็นอย่างไร เห็นกระบวนการทำงานที่พี่วิชาญลงไปช่วยตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับลองประเมินผลให้ฟังหน่อยครับ
ส่วนตัวมีนานะคะคิดว่าดีมากค่ะก่อนหน้านี้ชาวบ้านจะอยู่กันแบบตัวใครตัวมันนะคะไม่ได้เห็นมีความปรองดองหรือร่วมมือสามัคคีกันไปในทิศทางเดียว แต่ตอนนี้ชาวบ้านเริ่มที่จะเห็นไปในทิศทางเดียวกัน มากขึ้นนะคะก็ขอขอบคุณพี่วิชานะคะที่เข้ามาเป็นตัวหลักและก็ผลักดันในตรงนี้นะคะ
นะครับเท่า ที่มีนาเห็นเนี่ยนะครับแล้วก็ มีนักท่องเที่ยว ลงไปจริงนะครับมีนักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวชุมชนทุ่งตำเสาจริงเรามีการทดสอบเส้นทางเรามีการวางเส้นทางเรามีการพัฒนาเส้นทาง เมื่อวานเราขึ้นไปศาลากลางเราไปโชว์เราไปนำเสนอ ในห้องประชุมใหญ่บนศาลากลางจังหวัดสงขลา ผู้ว่าราชการจังหวัดก็มาชมมาเห็น ผลิตภัณฑ์ผลิตผลมาเห็นผลงานของทุ่งตำเสาเนี่ย เห็นบรรยากาศเมื่อวานบนศาลากลางจังหวัดสงขลา มีนาเห็นอะไรบ้างอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
อยากจะบอกว่า ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างหนึ่งนะคะที่สามารถได้เข้ามาอยู่ในจุดนี้และก็จะช่วยผลักดันหรือสนับสนุนกลุ่มและเป็นตัวเสริมกำลังเสริมอีกหนึ่งคนนะคะเพื่อจะช่วยผลักดันในกลุ่มในชุมชนจะเป็นตัวหลักส่วนคนที่จะเข้ามาพักหรือทานอาหารมุสลิมนะคะก็วางใจได้ค่ะสามีนาก็เป็นแม่ครัวนะคะหัวพันโลเองคนเดียวค่ะตามงานมัสยิดหรืองานแต่งก็คือผ่านมือมาหมดแล้วนะคะมุสลิมสามารถทานได้ 100% ค่ะไม่ว่าเครื่องครัวเครื่องจานหรืออะไรก็คือมีนาจะรับ ทั้งหมดนะคะในส่วนที่เป็นมุสลิมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มุสลิมเนี่ยไว้วางใจนะครับมีนาได้เลยนะครับมีนาจะรับ ดูแลนะครับตั้งแต่เครื่องครัวเครื่องแกงอุปกรณ์ ช้อนจานทุกอย่างเนี่ยนะครับอาลานทั้งหมดนะครับได้รับการรับรอง เพื่อต้อนรับ กลุ่มมุสลิมนะครับวันก่อนก็ต้อนรับกลุ่มมุสลิมจากจังหวัดปัตตานีมีนาก็เป็นผู้ดูแลเรื่องอาหารการกินนะครับ เห็นภาพการ ขับเคลื่อน พัฒนาท่องเที่ยวชุมชนทุ่งตำเสาแล้วเนี่ย มีนาอยากให้พี่วิชาญเพิ่มเติมในจุดไหนอย่างไรบ้างอยากให้ เน้นหนักในตรงจุดไหนอย่างไรบ้างอยากให้พี่วิชาญทำต่อในเรื่องใดบ้างครับ
หลักๆก็รู้สึกว่าจะ มีความสมดุลกันพอสมควรแล้วนะคะไม่ว่าการวางรูปแบบของพี่วิชานะคะแต่ว่าชาวบ้านบางส่วนหรือ เช่นตัวกามีนานะคะก็ไม่ได้มีเชี่ยวชาญในด้านการพูดหรือนำเสนอพอสมควรนะคะก็อยากจะ มีการปรับปรุงในการนำเสนอบ้างค่ะ
อยากให้พัฒนาในเรื่องของการพูดเรื่องของทักษะการนำเสนอเรื่องของการพัฒนาในจุดนี้หรือครับ
ใช่ค่ะ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ตั้งแต่เราพี่วิชาญพาไปดูงาน ที่สวนเทพยาพาไปดูงานที่โหนดนาเล แล้วเราถอดบทเรียนกัน นะครับ ไปพักอยู่ด้วยกัน2 วัน 1 คืนแล้วก็ถอดบทเรียนกันบนแพคลองรีบ้างอะไรบ้างแล้วกลับมาพี่วิชาญก็ ลงไปตระเวนทั้ง3โซนนะครับ โตนาช้างทุ่งตำเสา วังพาตระเวนดูสถานที่จริงแล้วก็กลับมาร่วมกันกำหนดเส้นทางท่องเที่ยว ตำบลทุ่งตำเสาแล้วหลังจากนั้นก็ พาเราทดสอบเส้นทางเราพานักท่องเที่ยวจริง มา ท่องเที่ยวชุมชนนะครับวันอาทิตย์นี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวลงไปอีกเนี่ย จากกระบวนการ ทั้งหมดที่เราทำกันมาเนี่ย มีนาคิดว่าอะไรที่โดดเด่นอะไรที่ตรงจุดที่สุดอะไรที่มีนาบอกว่าเนี่ยทำแบบนี้แหละมันเข้าใจง่ายมันสามารถที่จะช่วยให้ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมมากขึ้นได้ง่ายจุดไหนบ้างที่มี นาเห็นว่าเป็นจุดเด่นนะครับ
หนึ่งหลักก็คือธรรมชาตินะคะในโซนทุ่งตำเสาธรรมชาติเป็นจุดเด่นค่ะวังพาก็จะขายอากาศนะคะ คือเป็นพื้นที่อากาศบริสุทธิ์นะคะตัว เชื่อมต่อระหว่างโตนงาช้างและวังพาค่ะในจุดนี้ก็เป็นจุดเด่นอยู่แล้วหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีนาพันไร่ของบ้านในสีนะคะ ส่วนนาตรงนี้นะคะก็จะสีแล้วก็รพสต.ก็จะรับไปแล้วก็จะอยู่ในกลุ่มของผู้ป่วย NCD นะคะก็จะช่วยลดโรคได้ค่ะก็เชื่อมโยงกันได้นะ เวลามีทำอาหารก็จะใช้ข้าวจากนาพันไร่นี้ค่ะแล้ว จำพวกผักหรือผลไม้หรือสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะ สนับสนุนคนในชุมชนนะคะ เหมือนแพะก็จะเป็นกลุ่มเลี้ยงแพะของในพื้นที่ค่ะผักปลอดสารพิษก็จะเป็นแปลงเกษตรของเทศบาลนะคะหรือพื้นที่ของชุมชนในชุมชนนะคะที่ปลูกแบบผักปลอดสารพิษค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเด่นในเรื่องการทำอาหาร แล้วก็ธรรมชาตินะคะ เกิดเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเดินป่าหรือว่ามีอาการปวดขาปวดเมื่อย ก็จะมีการให้บริการเหมือนกับว่าผ่อนคลายหรือแก้อาการไปในตัวแบบครบวงจรได้เลยค่ะ
ครับครับ ช่วงท้ายนะครับมีนาประชาสัมพันธ์ นวดแผนไทยของมีนาหน่อยนะครับว่านวดที่ไหน นวด อะไรบ้างทำอะไรได้บ้างที่บ้านของมีนาเองนะครับเชิญประชาสัมพันธ์ได้เลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะการมีนานะคะหลักๆก็จะเป็นการนวดกันแท้งนะคะการคลอดก่อนกำหนดและก็อยู่ไฟหลังคลอดค่ะจะมีการนวดผ่อนคลายนวดคลายเส้นนะคะและนวดแก้อาการค่ะก็จะมีการทำยาต้มยาสมุนไพรนะคะสำหรับแต่ละโรคแต่ละรายบุคคลนะคะจะมีการสอนสาธิตการทำยาหม่องการทำน้ำมันเขียว ก็จะได้รับการ เป็นวิทยากรหลายๆหน่วยงานนะคะเพื่อให้ไปสอน ผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะหรือสอนนวดนะคะ การนวดกันแท้งก็เป็นส่วนหลักนะคะที่ช่วยได้เยอะเลยค่ะ รายสุดท้ายมากลางคืนกลางดึกเลยนะคะหมอบอกว่าเสี่ยงที่จะแท้งหรือคลอดไม่ครบก่อนกำหนดนะคะ ท้องได้7 เดือนนะคะมากลางดึกหมอบอกว่า โอกาสเสี่ยงน้อยมากโอกาสรอดน้อยมาก แล้วมาหาป้ามีนากลางดึกนะคะก็เลยช่วยไปค่ะตอนนี้ก็ยังอยู่ปกตินะคะเพื่อรอคลอดตามปกติแล้วก็อีกหลายรายนะคะที่หมอบอกว่าโรคเกาะต่ำไม่สามารถคลอดหรือคลอดผ่าต้องมีอาการผ่าคลอดค่ะป้ามีนาก็ดูแลจนถึง คลอดก่อนคลอดปกตินะคะบางรายบางครั้งอาจจะดูแลจนพ้นกำหนดคลอดนะคะแล้วก็กลับมาบอกอีกครั้งหมอบอกหมอนัดจะผ่าคลอดนะคะก็มีนาก็ได้ทำการเปิดปากมดลูกให้ปากมดลูกให้จนคลอดตามปกติมา
อืม
คือ 90% ว่าได้นะคะแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่นอนติดเตียงมาเป็นปีหรือ ใช้เวลา ถ้านอนมากหน่อยก็จะใช้เวลามากสักนิดนะคะ แต่ถ้าว่าเพิ่งกลับจากโรงพยาบาล10
ครับผม
วันถึง15 วันก็จะกลับมาเดินได้เร็วกว่าคนที่นอนติดเตียงนะคะ
ครับผมนะครับท่านผู้ฟังครับถ้าใครอยากโทรปรึกษา หมอมีนานะครับหมอพื้นบ้านแพทย์แผนไทย เบอร์โทรของมีนานะครับ 0616937423 นะครับ 0616937423 นะครับวันนี้ต้องขอบคุณมีนามากๆที่เข้ามาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็บอกเล่าถึงเรื่องราวดีๆจากทุ่งตำเสาให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้นะครับขอบคุณมีนาครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ